สวัสดีครับ วันนี้เรามีเอกสารชุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก เป็นภาพรวมเศรษฐกิจการพัฒนาแล้วก็เทคโนโลยีของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ฉายภาพให้เห็นว่าประเทศเรากำลังอยู่บนจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากจริง
ค่ะ ตั้งแต่เรื่องใหญ่ ๆ อย่างการจะเข้า โอ อี ซี ดี ไปจนถึงความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าเพียบเลย
ๆ ครับ ประเด็นแรกที่เห็นชัดมากเลยก็คือ ข้อมูลแต่ละชิ้นในรายงานชุดนี้เนี่ยดีมากนะครับ แต่พอเอามารวมกันแล้วเนี่ยเอ่อมันยังไม่เล่าเรื่องเดียวกันเท่าไหร่
ใช่เลยค่ะ คือแต่ละรายงานเนี่ยข้อมูลแน่นมาก เจาะลึกกันไปคนละมุมเลย แต่สิ่งที่ยังขาดไปคือแก่นเรื่องหรือ narratives ที่จะมาร้อยเรียงข้อมูลที่ยอดเยี่ยมทั้งหมดนี้ ให้กลายเป็นเรื่องราวเดียวกันที่มีพลัง
เหมือนเรามีวัตถุดิบชั้นเลิศวางอยู่เต็มโต๊ะ
แต่ยังไม่มีเชฟมาปรุงให้เป็นจานหลักที่น่าจดจำ ใช่ค่ะ
เห็นภาพเลยครับ คือพอเปิดอ่านก็จะเจอทั้งรายงานประเมินความพร้อมด้าน เอ ไอ ของ ที ดี อาร์ ไอ
ค่ะ
รายงานความก้าวหน้าเรื่องเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส ดี จี เอส
อืม แล้วก็มีบทวิเคราะห์เศรษฐกิจจากทั้ง โอ อี ซี ดี ทั้ง ที ดี อาร์ ไอ โอ อี ซี ดี ว่าไทยกำลังจะยกระดับตัวเองไปเข้ากลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว
ครับ
แต่อีกภาพหนึ่งจากรายงาน เอ ไอ ก็บอกว่าเรากำลังเจอปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ที่สร้างความเสียหายไปกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท
แล้วก็ยังมีอีกภาพจาก ที ดี อาร์ ไอ ที่เตือนเรื่องสงครามการค้า สินค้าจีนกำลังจะทะลักเข้ามา
ใช่ค่ะ มันเลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า
แล้วยังไงต่อ
ใช่ แล้วยังไงต่อ เรื่องราวที่แท้จริงของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันคืออะไรกันแน่
มันเหมือนเรากำลังดูหนังคนละม้วนที่ฉายพร้อม ๆ กันอยู่
ตรงนี้แหละค่ะ ที่เป็นโอกาสสำคัญในการยกระดับงานชิ้นนี้ขึ้นไปอีกขั้น เราต้องสร้างบทสรุปสำหรับผู้บริหารหรือ Executive Summary ที่ไม่ใช่แค่การย่อความ แต่เป็นการสังเคราะห์เรื่องราวขึ้นมาใหม่เลย
สังเคราะห์ขึ้นมาใหม่
ค่ะ ลองจินตนาการว่าเราจะเล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้คนเข้าใจภาพรวมได้ใน ห้า นาที เราจะเล่าว่าอะไร
จะมีแนวทางไหนบ้างครับ
ดิฉันว่ามีได้อย่างน้อย สอง แนวทางที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะ แนวทางแรกขอเรียกว่านักไต่ลวดบนเส้นด้าย หรือ the tightrope walker narrative
โห แค่ชื่อก็หวาดเสียวแล้วครับ
ลองเล่าภาพว่าประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำลังเดินอยู่บนเส้นลวดเส้นเดียวที่พาดอยู่สูงมาก
ครับ
เพราะที่ปลายทางของเส้นลวดนั้น คือเป้าหมายที่สวยงามมาก ไม่ว่าจะเป็นการได้เป็นสมาชิก โอ อี ซี ดี
อืม
การเป็นผู้นำด้าน เอ ไอ ที่มีจริยธรรม
อืม
หรือการบรรลุเป้าหมาย เอส ดี จี ที่ตั้งไว้ มันคือภาพอนาคตที่เราอยากไปให้ถึง
แต่การเดินบนเส้นลวดมันก็ต้องมีความเสี่ยงแน่
แน่นอนค่ะ ใต้เส้นลวดนั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยงเฉพาะหน้าที่ที่ต้องเจอแบบเรียลไทม์เลย ทั้งสงครามการค้ารอบใหม่ที่ ที ดี อาร์ ไอ เตือน
ๆ ครับ
เศรษฐกิจในประเทศที่โตช้าจนแบงก์ชาติต้องลดดอกเบี้ยเพื่อประคอง ไหนจะภัยไซเบอร์ที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ อีก
มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของฉากเดียวกันทันที
ใช่ค่ะ
อย่างเรื่องช่องว่างของกฎหมาย พี ดี พี เอ ที่เกี่ยวกับ เอ ไอ ที่พูดถึงในรายงาน ที ดี อาร์ ไอ มันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคแล้ว
แต่มันคือลมกระโชกที่ทำให้การทรงตัวบนเส้นลวดมันยากขึ้นทันที มันกลายเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องรีบจัดการเพื่อลดความเสี่ยงไม่ให้เราพลัดตกลงไป
อ๋อ
ในขณะเดียวกัน ความสำเร็จด้าน เอส ดี จี ที่พูดถึงในรายงาน วี เอ็น อาร์ ก็ไม่ใช่แค่ตัวเลขผลงานอีกต่อไป
แต่มันคือตาข่ายรองรับที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ ถ้าเราพลาดพลั้งไป อย่างน้อยก็ยังมีพื้นฐานทางสังคมและสิ่งแวดล้อมที่แข็งแรงพอจะรองรับเราไว้ได้
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การเล่าเรื่องแบบนี้ มันเปลี่ยนข้อมูลที่กระจัดกระจาย ให้กลายเป็นเรื่องราวที่มีเดิมพันสูงมาก มันทำให้คนอ่านรู้สึกถึงความเร่งด่วนและความสำคัญของทุกๆ การตัดสินใจ
เป็นวิธีที่ทรงพลังมากครับ แล้วอีกแนวทางหนึ่งล่ะครับ
อีกแนวทางหนึ่งอาจจะมองในมุมบวกมากขึ้น ดิฉันเรียกว่าจุดเปลี่ยนเชิงยุทธศาสตร์ หรือ the strategic pivot narrative
ครับ
แนวทางนี้จะไม่ได้มองว่าเป็นความเสี่ยง แต่เป็นการนำเสนอว่าข้อมูลทั้งหมดนี้ คือหลักฐานที่ชี้ว่า ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์
เปลี่ยนผ่านจากอะไรไปสู่อะไรครับ
จากโมเดลเศรษฐกิจแบบเดิมที่พึ่งพาอุตสาหกรรมหนักและการส่งออก ไปสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ
อ๋อ
และเดินหน้าไปพร้อมกับความยั่งยืนอย่าง บี ซี จี Model ที่พูดถึงในรายงาน วี เอ็น อาร์ มันคือการยกเครื่องประเทศครั้งใหญ่
พอจะนึกภาพออกครับ ถ้ามองในมุมนี้ รายงานแต่ละชิ้นก็จะเปลี่ยนบทบาทไปเลย
ใช่ค่ะ รายงานของ โอ อี ซี ดี ก็จะกลายเป็นเหมือนคำประกาศเจตนารมณ์ว่าเรากำลังจะเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่นี้
ครับ
รายงาน เอ ไอ ก็ไม่ใช่แค่การประเมินความพร้อม แต่เป็นแผนที่นำทางด้านเทคโนโลยีว่าเราต้องพัฒนาตรงไหน มีเครื่องมืออะไรบ้าง
ส่วนรายงาน วี เอ็น อาร์ เรื่อง เอส ดี จี ก็คงเหมือนกับสมุดพกที่คอยบอกผลการดำเนินงานด้านความยั่งยืนของเรา ว่าเราทำได้ดีแค่ไหนในแต่ละด้าน
และบทวิเคราะห์ของ ที ดี อาร์ ไอ กับการตัดสินใจของแบงก์ชาติ ก็คือสัญญาณเตือนภัยแบบ Real Time บนหน้าปัดรถยนต์
อืม
ที่คอยบอกว่าข้างหน้ามีอุปสรรคอะไรบ้าง ต้องระวังเรื่องไหนเป็นพิเศษ วิธีนี้จะเปลี่ยนมุมมองจากชุดของปัญหาที่น่ากังวล ให้กลายเป็นความท้าทายที่คาดการณ์ได้ ในการเดินทางครั้งสำคัญนี้ค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้น
การวางกรอบเรื่องราวแบบนั้นทรงพลังมากครับ มันทำให้เห็นภาพใหญ่ แต่พอจะลงมือทำจริง ๆ ผมว่ามันก็ยังมีคำถามอยู่นะครับว่า
ว่าอะไรคะ
ถ้าเราเห็นทั้งแผนที่และสัญญาณเตือนพร้อมกันแบบนี้ แล้วเราจะเริ่มเดินจากจุดไหนก่อน ข้อเสนอแนะในรายงานมันเยอะไปหมดเลย
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ และนั่นก็คือประเด็นที่ สอง ที่เราต้องมาดูกัน คือข้อเสนอแนะเชิงนโยบายที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้ยังกระจัดกระจายและขาดการจัดลำดับความสำคัญที่ชัดเจน
ใช่เลยครับ ผมลองคิดตามในฐานะคนทำนโยบายนะ พออ่านจบแล้วคงมึนเลย
ค่ะ
ในรายงาน เอ ไอ ก็มีข้อเสนอให้ทำ regulatory sandbox ให้ส่งเสริมความร่วมมือด้านวิจัย
อืม
พอไปดูรายงาน วี เอ็น อาร์ ก็ชี้ว่าเป้าหมาย เอส ดี จี สิบห้า เรื่องระบบนิเวศบนบกกำลังถดถอย
ต้องรีบแก้ แถมยังมีปัญหาเรื่องการประสานงานระหว่างหน่วยงานอีก
แล้วยังมีบทวิเคราะห์เศรษฐกิจที่บอกว่า อย่าใช้มาตรการระยะสั้น
ใช่ครับ มันเหมือนมีไฟไหม้อยู่ สิบ จุดพร้อมกัน จะให้ดับจุดไหนก่อนดี
นี่คือปัญหาคลาสสิกของรายงานลักษณะนี้เลยค่ะ คือทุกข้อเสนอแนะล้วนมีเหตุผลที่ดีในตัวเอง แต่เมื่อมันมากองรวมกัน ผู้ตัดสินใจก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี
ครับ ระหว่างการแก้ปัญหาเรื่องการเข้าถึงข้อมูลของภาคประชาสังคมที่ วี เอ็น อาร์ พูดถึง กับการเตรียมรับมือสงครามการค้าที่ ที ดี อาร์ ไอ เตือน อะไรด่วนกว่า อะไรสำคัญกว่ากัน
แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดี
นั่นสิครับ
ทางแก้คือการสวมบทบาทเป็นบรรณาธิการให้กับข้อเสนอแนะทั้งหมดนี้ค่ะ เราต้องรวบรวมข้อเสนอแนะที่กระจัดกระจายอยู่ตามรายงานต่างๆ แล้วนำมาจัดกลุ่ม จัดลำดับความสำคัญใหม่ ให้กลายเป็นแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน
อ๋อ ทำเป็นแผนปฏิบัติการ
ใช่ค่ะ อาจจะทำเป็นเอกสารสั้นๆ หนึ่งหน้า ในชื่อ แผนยุทธศาสตร์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือภารกิจเร่งด่วน สาม อันดับแรกก็ได้
การจัดกลุ่มนี่น่าสนใจครับ เราจะใช้เกณฑ์อะไรในการจัดกลุ่มดีครับ
เราอาจจะจัดตามกรอบเวลาความเร่งด่วนก็ได้ค่ะ ลองดูตัวอย่างนะ เราอาจจะสร้างสักสองกลุ่มใหญ่ ๆ กลุ่มแรกคือภารกิจเฉพาะหน้าเลยกลุ่มที่ หนึ่ง สร้างกรอบป้องกันเศรษฐกิจ Economic Resilience Now
ชื่อชัดเจนดีครับกลุ่มนี้จะมีอะไรบ้าง
ค่ะ กลุ่มนี้คือการเอาเรื่องเร่งด่วนทางเศรษฐกิจทั้งหมดมารวมกันเลย เราดึงคำเตือนของ ที ดี อาร์ ไอ เรื่องกำแพงภาษี มาบวกกับการลดดอกเบี้ยของแบงก์ชาติ
ครับ
แล้วสรุปออกมาเป็นภารกิจที่ต้องทำทันทีสัก สาม ข้อ อย่างเช่น ข้อ หนึ่ง จัดตั้งทีมเฉพาะกิจเพื่อรับมือผลกระทบจากมาตรการภาษีของสหรัฐอันเดียวนี้เลยไม่ต้องรอ
อืม
ข้อ สอง ออกแบบมาตรการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ที่อาจจะเจ็บตัวหนักจากการทุ่มตลาดของสินค้าจีน
ซึ่งข้อ สอง เนี่ยมันก็จะไปเชื่อมกับเป้าหมายการลดความเหลื่อมล้ำหรือ เอส ดี จี สิบ ในรายงาน วี เอ็น อาร์ โดยอัตโนมัติด้วย
ถูกต้องค่ะ เห็นไหมคะว่าพอจัดกลุ่มแล้วมันเชื่อมโยงกันเอง และข้อ สาม ในกลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นการวางแผนการใช้กระสุนทางการคลังที่มีจำกัดอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
ตามที่ ที ดี อาร์ ไอ แนะนำเลย
ใช่ค่ะ คือเน้นการปฏิรูปโครงสร้างไปเลย ไม่ใช่แค่การแจกเงินระยะสั้น พอจัดแบบนี้แล้วผู้กำหนดนโยบายจะเห็นชัดเลยว่า เรื่องเศรษฐกิจปากท้องที่ต้องทำด่วนมีอะไรบ้าง
พอจัดกลุ่มแบบนี้แล้วเห็นภาพเลย กลุ่มแรกคือการตั้งรับไม่ให้บ้านพัง และกลุ่มที่สองล่ะครับ
กลุ่มที่ สอง จะเป็นเรื่องระยะยาวขึ้นมาหน่อย กลุ่มที่ สอง วางรากฐานอนาคต Future Proofing the Foundation
ครับ
กลุ่มนี้คือการเอาเรื่องที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำหรับอนาคตมารวมกัน เราอาจจะเชื่อมโยงช่องว่างที่เจอในรายงาน เอ ไอ เข้ากับความท้าทายที่เจอในรายงาน วี เอ็น อาร์
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
อย่างเช่นภารกิจเร่งด่วนข้อแรกในกลุ่มนี้อาจจะเป็นเร่งแก้ไขพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ พี ดี พี เอ ให้มันครอบคลุมเรื่องการตัดสินใจโดยอัตโนมัติของ เอ ไอ ซึ่งรายงานชี้ชัดว่าเป็นจุดอ่อนสำคัญมากของเราตอนนี้ค่ะ
ครับ
และภารกิจข้อ สอง อาจจะเป็นการแก้ปัญหาข้อมูลที่กระจัดกระจายและทำงานเป็นไซโลที่รายงาน วี เอ็น อาร์ พูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาเรื้อรังของระบบราชการไทยเลย
ใช่ค่ะ แต่แทนที่จะพูดกว้างๆ เราก็เสนอทางแก้ที่จับต้องได้ไปเลย เช่น จัดตั้งคณะทำงานด้านข้อมูลแห่งชาติขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ประสานงานและกำหนดมาตรฐานข้อมูล
อืม
โดยให้ไปดูโมเดลจากโครงการดีๆ ที่มีอยู่แล้วอย่าง เอส ดี จี เอส Dashboard หรือ ที พี Map ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ การเสนอแบบนี้มันไม่ใช่แค่ชี้ปัญหา แต่เป็นการบอกวิธีแก้ที่ตรงจุด และอ้างอิงจากข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วในมือ
การจัดกลุ่มแบบนี้มันทำให้ข้อเสนอแนะจำนวนมากกลายเป็นแผนที่ที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ มันทำให้การตัดสินใจง่ายขึ้นมาก แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าแผนทั้งหมดเนี้ยมันยังดูแห้งๆไปหน่อย
แห้งเองเหรอคะ
ครับ มันมีแต่ตัวเลข มีแต่แผนยุทธศาสตร์ แต่เรายังไม่เห็นหน้าคนอยู่ในนั้นเลย
คุณพูดได้ตรงประเด็นมาก และนั่นก็คือจุดสุดท้ายที่เราจะคุยกันพอดีเลย คือการขาดมิติความเป็นมนุษย์ ในข้อมูลเชิงเศรษฐกิจและเทคนิคทั้งหมดนี้
คือรายงานชุดนี้เต็มไปด้วยสถิติและตัวชี้วัดที่ยอดเยี่ยมนะครับ เราเห็นตัวเลขเป็นร้อยเป็นพันเลย ไม่ว่าจะเป็นดัชนีความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ หรือ จี ซี ไอ ที่ได้คะแนนสูงถึง เก้าสิบเก้าจุดสองสอง
ค่ะ
จำนวนข้อร้องเรียนอาชญากรรมออนไลน์ที่ปาเข้าไป ห้าแสน กว่าคดี หรือตัวเลขสวยๆ อย่างโครงการธนาคารขยะรีไซเคิลที่สร้างรายได้กลับคืนสู่ชุมชนกว่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า พันล้านบาท
ตัวเลขพวกนี้สำคัญมากนะคะ มันบอกภาพรวมได้ดี แต่สิ่งที่มันยังไม่ได้ทำคือการเล่าเรื่องว่ามันส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนจริง ๆ อย่างไร
ใช่เลยครับ ความเสียหาย ห้าสิบจุดเจ็ด พันล้านบาทจากอาชญากรรมออนไลน์เนี่ย หน้าตาของมันเป็นยังไง ชีวิตของป้าคนหนึ่งที่เข้าร่วมโครงการธนาคารขยะ มันเปลี่ยนไปแค่ไหน
อืม
ตัวเลขพันล้านมันใหญ่เกินกว่าจะรู้สึกร่วมได้ รายงานยังไม่ได้ทำให้ข้อมูลเหล่านี้มีชีวิตขึ้นมาจริง ๆ
นี่เป็นโอกาสทองเลยที่จะทำให้รายงานชุดนี้ทรงพลังขึ้นแบบก้าวกระโดด เราต้องผสมผสานเรื่องเล่าเชิงคุณภาพ หรือ qualitative storytelling เข้าไปเสริมทับข้อมูลเชิงปริมาณที่เรามีอยู่แล้ว
เหมือนกับใส่หัวใจเข้าไปในโครงสร้างที่แข็งแรงอยู่แล้ว
ประมาณนั้นเลยค่ะ ลองดูตัวอย่างในรายงาน เอ ไอ นะคะ แทนที่จะบอกแค่ตัวเลขความเสียหาย ห้าสิบจุดเจ็ด พันล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใหญ่จนชาชิน เราอาจจะเพิ่มกรณีศึกษาสั้นๆ สักย่อหน้าหนึ่งเข้าไป โดยไม่ต้องระบุชื่อจริงก็ได้
เช่น อาจจะเล่าว่า
เล่าว่าเจ้าของร้านชำในต่างจังหวัดคนหนึ่งสูญเสียเงินเก็บทั้งชีวิตกว่า สองแสน บาทให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ โคลนเสียงของลูกชายโทรมาหลอกให้โอนเงิน
โอ้โห แบบนี้มันกระแทกใจกว่าเยอะเลย มันทำให้ภัยคุกคามมันดูใกล้ตัวมาก
ใช่ค่ะ แล้วเราก็สรุปปิดท้ายย่อหน้านั้นว่า เรื่องราวนี้ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการยกระดับมาตรการเชิงองค์กร หรือ organizational measures ซึ่งเป็นจุดที่ได้คะแนนน้อยที่สุดในกราฟ จี ซี ไอ ของประเทศไทย
อ๋อ
วิธีนี้มันเชื่อมโยงเรื่องราวส่วนตัวเข้ากับข้อมูลเชิงนโยบายได้อย่างแนบเนียน มันทำให้ตัวเลขสถิติมีความหมายและจับต้องได้ขึ้นมาทันที
เห็นภาพชัดเลยครับ แล้วกับเรื่องอื่น ๆ ล่ะครับ อย่างโครงการธนาคารขยะรีไซเคิลในรายงาน วี เอ็น อาร์
เหมือนกันเลยค่ะ นอกจากจะบอกตัวเลขใหญ่ ๆ ว่าสร้างรายได้รวม หนึ่งจุดหนึ่งห้า พันล้านบาท เราอาจจะเพิ่มเรื่องราวสั้น ๆ เข้าไปว่าสำหรับคุณสมศรีที่ลำพูน โครงการนี้ไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขในรายงาน แต่มันคือรายได้เสริม ห้าร้อย บาทต่อเดือน ที่ทำให้เธอสามารถจ่ายค่าเทอมให้ลูกได้
ครับ
และมีเงินเหลือพอที่จะซื้อไข่ไก่ให้ลูกกินได้ทุกวัน
นี่คือการเปลี่ยนข้อมูลระดับมหภาคให้กลายเป็นเรื่องราวที่สัมผัสได้ในระดับจุลภาค แล้วมันก็ยังเชื่อมโยงกลับไปที่เป้าหมาย เอส ดี จี ได้ด้วย ทั้งเรื่องการศึกษา เอส ดี จี สี่ และการขจัดความหิวโหย เอส ดี จี สอง
ถูกต้องค่ะ แม้แต่เรื่องที่ดูเป็นนามธรรมมาก ๆ อย่างนโยบายการเงินก็ทำได้นะ
อย่างไรครับ
เวลาเราพูดถึงการที่แบงก์ชาติลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์แทนที่จะจบแค่นั้น เราควรจะอธิบายต่ออีกนิดว่า การปรับลดครั้งนี้มีความหมายอย่างไรสำหรับเจ้าของ เอส เอ็ม อี ที่กำลังกู้เงิน เพื่อมาจ่ายเงินเดือนพนักงานในปลายเดือนนี้
อืม
หรือมีความหมายอย่างไรสำหรับครอบครัวที่กำลังผ่อนบ้าน และจะทำให้ค่างวดลดลงเล็กน้อย แต่ก็มีความหมาย
มันคือการแปลนโยบายที่ซับซ้อนให้กลายเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คน
ใช่ค่ะพอทำแบบนี้รายงานชุดนี้จะไม่ใช่แค่กองข้อมูลอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นชุดของเรื่องราวที่ทุกคนเข้าถึงและรู้สึกเชื่อมโยงได้ พลังในการสื่อสารมันจะเพิ่มขึ้นมหาศาลเลย
ยอดเยี่ยมมากครับ ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นแนวทางการยกระดับงานชิ้นนี้ได้ชัดเจนมากจริง ๆ งั้นเรามาทบทวนประเด็นหลักๆ ที่คุยกันวันนี้อีกครั้งนะครับ
ค่ะ
ข้อแรกเลยคือ สร้างแก่นเรื่องที่ชัดเจนขึ้นมา เพื่อเชื่อมข้อมูลทั้งหมดให้เป็นเรื่องเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของนักไต่ลวด หรือจุดเปลี่ยนเชิงยุทธศาสตร์
ข้อ สอง คือการจัดระเบียบข้อเสนอแนะเชิงนโยบายที่กระจัดกระจายอยู่ ให้กลายเป็นแผนปฏิบัติการที่นำไปใช้ได้จริง โดยการจัดกลุ่มตามความเร่งด่วน เช่น กลุ่มภารกิจสร้างเกราะป้องกันเศรษฐกิจ กับกลุ่มวางรากฐานอนาคต
และสุดท้ายข้อ สาม คือการเติมเต็มมิติความเป็นมนุษย์ เข้าไปในข้อมูลและตัวเลขที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว เพื่อให้ทำให้รายงานมีพลังและสร้างผลกระทบทางความรู้สึกได้มากขึ้น ไม่ใช่แค่ในเชิงเหตุผล
ใช่ค่ะ ถ้าจะให้สรุปเป็นขั้นตอนที่นำไปทำได้เลยก็คือ ลองเริ่มต้นด้วยการร่างบทสรุปสำหรับผู้บริหารสักหนึ่งหน้า โดยใช้แนวทางการเล่าเรื่องแบบนักไต่ลวดบนเส้นด้าย เพื่อสร้างกรอบที่น่าสนใจ
ครับ
จากนั้นพลิกไปที่ภาคผนวกแล้วรวบรวมข้อเสนอแนะมา จัดกลุ่มใหม่ให้เหลือแค่ สองถึงสาม ภารกิจเร่งด่วน
อืม
และสุดท้ายลองกลับไปอ่านรายงานอีกรอบ แล้วหาสักสองสามจุดที่จะแทรกกรณีศึกษาเล็กๆ หรือเรื่องเล่าของคนจริง ๆ เข้าไป เพื่อทำให้ข้อมูลมันมีชีวิตชีวาขึ้นมาค่ะ
เป็นคำแนะนำที่ชัดเจนและนำไปปฏิบัติได้จริงมากครับ เราหวังว่าผู้ฟังจะสามารถนำแนวทางเหล่านี้ไปปรับปรุงงานของท่านให้ดียิ่งขึ้น และหากมีการปรับแก้แล้วก็สามารถส่งกลับมาให้เราช่วยดูเพิ่มเติมได้เสมอนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ